สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปแทรกครับ ระหว่างรอดากันเข้าเกมใช่ไหมเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดดากันเข้าเกมครับเราเปิดปุ๊บแล้วจะมาใส่เดคทีทองครับแล้วก็ทำเป็นคลิปหีบทองแถมสำหรับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะงั้นระหว่างรอดากันครับมันจะไม่มีอะไรทำนะ ก็เลยเอามาเป็นอัปเดตการ์ดจริงดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยครับจะออกไปเล่นการ์ดกับเพื่อนๆนะแล้วก็ด้วยความที่ deck เก่าครับมันเป็น ไวเซครับไวเซโปเกมอนนะที่จะจัดมาครับมันค่อนข้างเก่าด้วยแหละแล้วมันอาจจะสู้แบบ meta สมัยนี้ไม่ได้นะในขณะที่เพื่อนๆทุกคนครับเล่น deck กับโคสัตกันทุกคนเลยนะ ถ้าเกิดเอา deck เก่าๆไปสู้อ่ะอาจจะสู้ไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็ด้วยความที่เคยซื้อนี่มาครับไพไม้นะ เป็นแก๊งใหม่ครับแก๊งที่เล่นกับมอนเหลืองนะแบบเจ๋งๆเลย ก็เลยอยากจะเปิด deck ใหม่ครับ พอไปดู list ปุ๊บเนี่ยเห็นเขาว่าตอนนี้เป็นไพไม้ผสมกับบูไอครับกำลังเก่งใช้ได้นะ ก็เลยดันด้นครับไปหา SD บูไอครับ ซึ่งที่เขาเปิดกันไปนานแสนนานนะเขาเปิดกันไปเมื่อเท่าไหร่วันที่เดือน7นู่นละมั้งแต่ว่าได้มาปุ๊บก็เปิดเท่าหน่อยนะ ได้ลุ้นด้วยครับ เพราะว่า มันมีซองพิเศษครับ อันนี้นะ ถ้าเกิดเปิดได้อีน้องอีผู้หญิงนะครับเป็น prismatic อ่ะจะรวยมากนะใบเป็นหมื่นเลยนะ เพราะงั้นก็เปิด SD ครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เล่นอะไรคร่าวๆครับ เพราะว่ามันมีใบเจ๋งๆด้วยนะ จะได้เล่นนี้ด้วย ได้เล่นมาเกียร์ด้วยนะ แล้วก็พวกบูไอแบบพี่ฟับพี่ฟับสวยงามนะ deck ใหม่รอบนี้ก็จะสวยแบบเบิ่มๆเลย เพราะงั้น วันนี้จะเป็น unbox ครับบูไอนะ ก็เดี๋ยวเปิดบล็อกกันเลย เปิดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมารอดูครับ เพราะว่า ส่วนตัว ไม่ค่อยได้เล่นการ์ดจริงตอนที่บูไอมันออกนะ ก็เลยไม่ได้สนใจครับว่ามันมีอะไรออกบ้าง แต่ว่าอยู่ดีก็อยากจะได้ครับ แล้วด้วยความที่มันค่อนข้างหายากครับ แล้วก็เลยแบบไปถามเพื่อนมา ว่ามีเหลือหรือเปล่า พอเขามีเหลือปุ๊บเนี่ยก็ ขอมาหน่อยแล้วกันสักอันหนึ่งนะเอามาแกะเล่น แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมาขาดเหลืออะไรค่อยไปซื้อแยกเอา น่าจะพอได้ แต่ว่าของที่มีอยู่อ่ะมันก็น่าจะได้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นบูไอครับ แล้วก็มีนี่ด้วยซองพิเศษครับที่บอกเมื่อกี้นะ ถ้าได้น้องผู้หญิงคนนี้เป็นระดับไอ้ Quarter Century ครับ จะรวยแบบเรื่อยๆนะ ตัวนี้ SD ครับแต่ใบอันนี้เป็นบูไอ Ultimate ครับร่างใหม่นะ เป็นร่างแบบสุดยอดไฮโซเลย ผมยาวนุ่มสลวยสวยเก๋ ตัวนี้เหมือนจะเก่งนะตัวนี้จะเป็นแบบมี text negate นู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นการ์ดญี่ปุ่นนะมันก็แพ็คนู่นนี่นั่นครับค่อนข้างแน่นหนานะ ตัวนี้เดี๋ยวแกะเลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าให้อะไรบ้าง อันนี้ก็ใบฟอยครับใบแรกครับเป็นบูไอ Ultimate นะตัวใหม่ค่อนข้างสวยงามครับ แล้วก็อีกน้องผู้หญิงนะ มีให้มาในเป็นใบปกติครับ เป็นเคลือบนะ เคลือบธรรมดาเนี่ย พี่ปั๊บพี่ปั๊บ แล้วก็คนนี้เป็นมอนเก่าใช่ไหมมันชื่ออะไรไคเซอร์ซีดากอนอะไรที่อย่างมา แล้วก็ใบนี้เก่งมากๆนะ ของใหม่เลย มันเหมือนว่าจะ search อะไรสักอย่างมา ยังไม่ดูเทคเลยนะ แค่เห็นว่าเออมันเล่นกับไพ่ไม้แล้วค่อนข้างจะ meta ก็เลยแบบ น่าจะสนใจ น่าเล่นดี นี่ให้บูไอมา3 art เลย บ้าบอสุดๆ แล้วก็เป็น alternative ครับเอามินี่ให้ด้วย กลายเป็นว่าดีมากๆครับ เพราะว่าไปรื้อในการ์ดที่มีอยู่ครับไอ้บูไอเจ็ตเนี่ยไม่มีเฉยนะ ไม่รู้มันหายไปไหนของมัน แต่ว่าเขาให้ normal มาปุ๊บก็เอามาเล่นก่อนครับ ถ้าเกิดเก่งเดี๋ยวค่อยไปหาอัปเกรดก็ได้ ส่วนคนนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วมั้ง มีเคออสด้วย แล้วก็มีไข่เก่าครับ ไข่ใหม่นี่คนนี้โอ้ให้3ใบเนี่ยเวอร์สุด คนนี้เหมือนจะเป็น one card combo ครับ จากใบนี้ใบเดียวครับ มันจะได้มอนเท่าไหร่4ดาววะ12ดาวอย่างเงี้ย4 3 4ตัวเลย ได้คนนี้มาแล้วก็ได้เป็นพวก คอมิกเบเซอร์หรือสักอย่างครับ เก่งๆนะ แล้วก็ไอปอปีครับให้มา2ใบ ผมมีนีบิรูด้วย แล้วก็อุระละ โอ้ เดี๋ยวนี้ SD สมัยนี้มันดีหานี่แหละอย่างที่เป็นคลิป ISD ของอังกฤษรอบที่แล้วครับ ที่บอกว่ามันให้แฮชแท็กมาน้อยอ่ะกลายเป็นว่าชุดเนี้ยของเยอะมากๆเลยนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นของญี่ปุ่นช่วงหลังๆแล้วด้วยมั้งเขาก็เลยให้มาเนาะ แล้วก็เป็นไอ้นี่ด้วย เคียวฟอร์มครับ แต่เคียวฟอร์มมีไอ้นี่อยู่แล้ว แล้วก็เป็น Ultimate Fusion ครับ ให้มา2ใบนะ ก็ดีมากครับ ได้ไม่ต้องไปหาซื้อเนาะ แล้วก็กีตาร์ครับ2ใบฟิล อันนี้เหมือนจะเป็น Thunderbolt ของ Blue Eye ป่ะ ถ้าเกิด control Blue Eye White Dragon อะไรเงี้ย มันจะเป็นทำลายมอนอะไรงี้ แล้วก็เป็นเทคนี้ครับ2ใบโอ้ชีนิวด้วยของค่อนข้างดีนะ แล้วก็แผ่นป้าย Blue Eye ครับ กับดัก โอ้มี Imperm ด้วย สุดยอดความคุ้มค่านะ SD สมัยนี้คุ้มจังอะไม่ได้เปิดนานเลยเหมือนกันนะ SD เนี่ย มาดูเอ็กต้ากันบ้างครับ อันนี้เป็น Blue Eye ตัวใหม่ใช่ไหม Blue Eye ที่เป็นตัว Exceed เนาะ มันจะชุบมอนเหลืองได้เดี๋ยวทยานนี่แล้วมั้ง น่าจะได้ใช้มั้ง ถัดมาอันนี้รูป Blue Eye ครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ เพราะตัวนี้เหมือนเป็นตัวต่อ combo ครับ มันจะให้ผลใช้คล้ายๆกับสไตรเกอร์ป่ะ ลงมังกรหนึ่งตัวโง่ๆปุ๊บเนี่ย แล้วก็ลิงก์ออกเป็นตัวนี้ แล้วก็เล่นต่อนะ ถัดมา ultimate ครับ ultimate ธรรมดานะ แต่ว่าใบนี้มีหรูแล้วเพราะงั้นช่างมัน อันนี้เป็นนีโอนะนีโอนี่ก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ใช้กี่ตัวนะ แล้วก็เป็นทวิน ไอ้นี่ก็อุตส่าห์ไปหามาพอมีคนนี้ด้วย ตัวเนี้ยกำลังแบบเซ็งไงนะ เพราะว่าไปรื้อมาครับ ที่ไปรื้อ ของที่มีอยู่ครับ มันมีแค่ ตัวเดียวนะ ก็เลยแบบกังวลอยู่ว่าจะหาไงพอใช้นะ เพราะว่าเหมือนต้องใส่หลายตัวมั้ง ใช้น้ำมันไปก่อนนะ ถ้าเกิดเก่งค่อยไปแก้ แล้วก็ไอ้บูไอเมื่อกี้นะ ตอนนี้ก็มีเป็นอันต้าอยู่นะ สวยๆงามๆ ก็ สำหรับ deck บูไอก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ main deck เสร็จปุ๊บเราก็มาดูไอ้นี่ครับซองพิเศษนะซองพิเศษที่เรารอคอยครับ ก็รู้ครับว่าจะรวยหรือเปล่านะ ก็อันนี้เป็นไม่แน่ใจนะว่ามันมีอะไรบ้างครับ ไม่รู้ list ด้วยซ้ำนะ มันเหมือนจะมีเป็น1กับ7ก็คือเป็นฟอยล์ป่ะ มี8แบบใช่ไหมเป็นอะไรไม่รู้1แล้วก็อะไรไม่รู้7นะ ก็เดี๋ยวลองแกะดูเลยออกกรรไกรนี่หว่า กรรไกรกรรไกรกรรไกร แชปโอเค ก็รู้แล้วกันนะ เอาไปสร้างก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ เดี๋ยวตาโดนหัวจะเดือดร้อน อันนี้ก็น่าตื่นเต้นนะ เหมือนจะมี secret 1ใบป่ะ การันตีเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น prismatic น่าจะกินที่ secret นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไม่รู้มันอยู่ใบไหนนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่แล้วกัน ทำปั๊บ อ่ะ ทีนี้ใบแรกเลย ปั๊บ อ่ะ อันนี้เป็นไอตัวเมื่อกี้ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้ใน deck มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมมันเป็นเคลือบธรรมดานะ อันนี้เป็นซูเปอร์นะ ใบต่อไป โอดิเวตอันนี้เหมือนจะใส่ไม่กี่ใบครับแต่เป็นซูเปอร์กระเทศเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นอันนี้บูไอไหมไอ้นี่ตัวนี้ก็ดีนะ เพราะว่าใน deck ก็เป็นแค่ อะไรอะ normal โง่เซ่อๆจ้ะแล้วใบ secret มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้ละมั้ง แล้วก็อ๋อ secret แล้วเนาะหมดแล้วเนาะ secret เป็นเวทอะเวทอะไรก็ไม่รู้ โอ้อันนี้มันได้ใช้บ่อยนะเป็น secret แต่ว่าน่าเสียดายนะ อย่างน้อยถ้าในตัวผู้หญิงเนี่ยที่แบบเป็น secret น่าจะพอใช้ได้อยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อนะ ส่วนใบที่เหลือครับ ก็เตรียมมาเกือบครบแล้ว ก็จะได้เล่นเป็นมาเกียใช่ไหมเมื่อกี้ให้ดูนะ มีเป็นมาเกีย มาเกียก็อันต้าธรรมดาพอ แล้วก็เป็นนี่ด้วยโซเยอร์ครับ ได้เล่นสักทีนะโซเยอร์ prismatic ครับพิฟับพิฟับนะ ใบนี้ก็หาค่อนข้างยากครับ แล้วก็เป็นอันนี้ บูไอ บูไอตัวนี้ มันค่อนข้างพิเศษนะใบนี้เพราะว่าใบนี้มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าไอเนี่ยมันมาในบล็อกญี่ปุ่นนะเหมือนเป็นใบพิเศษครับเป็นการ์ดญี่ปุ่นที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ ไม่รู้กันว่าข้างหลังมันจะแตกต่างกันยังไงนะ อันนี้นี่เห็นปะข้างหลังเนี่ยครับมันเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะแต่ว่า ทั้งเทคครับทั้งใบเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะใบนี้ค่อนข้างเอาเรื่องนะน่าจะหลายตังค์อยู่เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันว่าได้มาเท่าไหร่เหมือนจะได้มาแพงอยู่แหละ แล้วก็นี่เป็นทีเด็ดครับ Crimson Dragon นะอันนี้ก็เคยเล่นตอนที่เป็นเซนจูเรียนใช่ไหม ก็อลังการไฮโซครับเป็น prismatic นะนานๆทีได้เอามาเล่นครับก็ขุดมาเล่นสักหน่อยหนึ่งเพื่อความสวยงามนะ แล้วก็ ทีนี้มาดูพวก engine บ้างครับก็ที่คิดว่าจะเล่นนะก็เป็นพวก ไพไม้ใช่ไหมไอ้พวกนี้ครับมันจะเล่นกับมอนเหลืองครับและบูอายเป็นมอนเหลืองใช่ไหม เอาแค่นี้ก่อนเพราะพวกนี้พวกอุลาระก็ธรรมดานะช่างมัน ทิ้งไปก่อน อ่ะอันนี้ เป็นพวกเล่นกับมอนเหลืองครับเก่งมากๆนะมันจะ search มอนเหลืองหรือจาโม่จะอะไรเนี่ยเอาไว้เล่นกับพวกบูอายมันสเปรย์มอนเหลืองได้ซื่อบื้อนะ แต่ที่เก่งครับส่วนตัวที่ชอบมากคือใบนี้นะอันนี้เลย มันเป็นเวทเร็วครับของไพไม้นะบอกว่าถ้าเกิด control monster มาไพไม้อ่ะใช้ปุ๊บ ชี้การ์ดหนึ่งใบฝั่งข้ามครับ negate และรีมูฟทิ้งเลยนะเก่งมากๆก็แบบน่าจะพอได้ใช้อยู่ แล้วก็ส่วนของที่เหลือก็ น่าจะมีเกือบครบนะเพราะว่าไป ได้มาประมาณหนึ่งอยู่แล้วด้วยแล้วพวกเอ็กต้ามันก็น่าจะใช้ประมาณนี้มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า เวลาเล่นมันจะต้องใช้ของเยอะแค่ไหนเนาะ ก็ คิดว่า น่าจะทำทันอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ก็ทำ deck วันหนึ่งน่าจะพอนะน่าจะแบบเอาไว้ให้เพื่อนตบเล่นได้ง่ายๆครับเพราะว่ายังไม่น่าจะคล่องเท่าไหร่ด้วยก็แค่มี deck ไปเล่นก็น่าจะใช้ได้นะสำหรับการ พบเจอกับเพื่อนฝูงนะเพราะว่าไม่ได้ไปเล่นนานแล้วอย่างที่บอกครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเป็นสั้นๆนะมาอัปเดตด้วยนะครับเพราะอย่างที่ว่าครับมันเป็นคลิปคั่นเวลาด้วยนะก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับไปรอดู deck ที่เป็น หีบทองผสมกับไอ้ ดากันนะแล้ววันถัดไปก็เป็น อาตุยาคีครับก็ประมาณนี้ครับผมมาสั้นๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ